สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการ ถอดลูกปืนล้อหลังนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็น ขับเคลื่อนแบบ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ก็วิธีการถอดนี้ก็สามารถใช้ได้ เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันที่ตัวอุปกรณ์ ที่อยู่ภายในแล้วก็ตัวจุดยึดนะครับ เริ่มจาก ขึ้นแมลงนะครับให้ล้อลอยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการถอดนั้นนะ ผมก็ขอแนะนำวิธีการตรวจเช็คลูกปืนล้อหลังก่อนนะครับ วิธีการตรวจเช็คลูกปืนล้อหลังนะครับก็ให้เราโยก โยกขึ้นแนวนี้นะครับ หรือจะ แนวนี้ก็ได้ครับเพื่อดูการหลวมคอนของลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดกันเลยครับ จากนั้นก็ปลดสปริงออกนะครับ ถอดผ้าเบรกออกนะครับ ถอดสายเบรกมือออก จากนั้นก็ใช้ ครีมบีบ ท่อน้ำมันเบรกไว้นะครับ จากนั้นก็คลาย คลายแป๊บเบรกให้หลวมก่อนนะครับ จากนั้นก็ถอดน็อตยึดเพลาข้างนะครับ หลังจากที่คลายน็อตออกหมดแล้วนะครับ ขอให้ถอด แป๊บเบรกออกนะครับ จากนั้นก็ พร้อมที่จะ ถอดเพลาข้างออกแล้วนะครับ ลูกปืน ล้อหลังของ อีซูซุนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนแบบ taper นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ ของโตโยต้านะครับ ของโตโยต้าก็จะเป็นลูกปืนแบบ ลูกปืน เป็น ball bearing นะครับ เป็นลูกปืนตรงธรรมดานะครับ เปิดล็อก เปิดล็อกน็อตนะครับ น็อตปรับเนี้ยจะมี น็อตล็อกลูกปืนนี้จะมี มีปีกเป็นปีพับล็อกไว้นะครับ เราต้อง ใช้เหล็ก ต่อก่อน จับกระแทกเลยนะครับ ทีนี้ก็จะใส่จารบีนะครับ จารบีลูกปืนล้อเราจะสามารถใช้ จารบีดำก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทนอุณหภูมิสูงได้ได้ดีกว่า ได้ดีกว่าแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจารบีลูกปืนล้อทั่วไป ก็จะทนอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ ตัวนี้จะดีกว่า แล้วก็ ตัวนี้มี การแข็งตัวของลูกของจารบีเนี่ยจะเร็วกว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้จารบีดำแล้วกัน จะตบใส่อุ้งมือก็ได้นะครับก็ได้นะครับ ให้จารบีปูดออกมา ใช้จารบี ทาหล่อลื่นที่เพลา ก่อนที่จะใส่ ชุด เสื้อของตัวคับแบริ่งนะครับ ที่ด้านนี้ก็โปะจารบีหน่อย เราต้องใส่ชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับ ต้องร้อย ร้อยน็อตเข้าไปก่อนนะครับ นั้นก็ ดูดีๆนะครับด้านไหนด้านบนด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นด้านด้านบนด้านนี้นะครับ คับแบริ่งเข้าไปนะครับ ก็ยก ตามด้วย โคนแบริ่งนะครับ เหล็กส่งต่อนะครับ แหวนรองน็อตล็อกนะครับ น็อตล็อก ถ้ามีประแจคอม้าก็ใช้ประแจคอม้าได้นะครับ ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ใส่เพลาเข้าไปตรงๆเลยนะครับ สอดปลายเพลาให้เข้าไปในชุดของเฟือง เฟืองข้างนะครับเฟืองดอกจอกแล้วก็หมุนหมุน นิดๆ ใส่เข้าไปให้ น็อต ร้อยเข้าไปในเสื้อเพลานะครับ เช็คหมุนเช็คดูเพลาให้สปายของเพลาข้างเนี้ยสวมเข้าไป ในชุดเฟืองท้ายนะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ใส่น็อตยึดนะครับ ทั้งสี่ตัวเลย สำหรับรถบางคันก็จะมีแผ่นชิมนะครับ แผ่นชิมชุดนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่มีแผ่นชิมก็ใช้ไปเกณฑ์หนังตัดสักแผ่นสองแผ่นนะครับใส่รองไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันหรือจระบีซึมออกมาด้านนอกนะครับ ค่อยๆขันเข้านะครับ ขันเข้าให้พร้อมๆกันนะครับ ใช้เหล็กส่งครับค่อยๆ ส่ง ชุด เสื้อของลูกปืนนะครับ แล้วก็ใช้วิธีดูด ช่วยดูด ใช้น็อตดูดนะครับ เมื่อได้แล้วก็ขันแน่นเลยนะครับ ใส่แป๊บเบรกครับ ครับสำหรับ ข้อควรคำนึงถึงนะครับในการถอด ลูกปืนเพลาข้างนะครับ ก็คือ ให้เปลี่ยน ซีลกันน้ำมันที่เสื้อเพลาข้าง แล้วก็ ซีลกันจารบีนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ถอดเปลี่ยนซีล ของลูกสูบเบรกได้เลยนะครับ ผ้าเบรกเนี่ยถ้าบางมากก็ให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะประกอบกลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็จะทำ เปลี่ยนผ้าเบรก อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่สายเบรกมือ ใส่ล็อกไว้ ล็อกกัน ใส่แหวนล็อก ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ จะเป็น กลไกดึงตั้งเบรกมือนะครับ เราจะหดเข้าไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาปรับตั้งใหม่ การที่เราหดเข้าเนี่ยก็ทำให้เราใส่สปริงได้ง่ายขึ้นนะครับ tfr จะใส่ยากนิดนึงนะครับ จะลองใส่ด้านนี้ดู ได้ไหม ใส่กับ หัวกับท้ายโอ้ใส่ง่ายกว่านะครับ จากนั้นก็ งัดตั้งเบรกก่อนนะครับ ให้ผ้าเบรกกลางมาก่อน จะปลด ที่หนีบสายเบรกก่อน ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็งัดตั้งเบรกนะครับ ของ tfr เนี่ย จะต้อง งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้น ต้องงัดขึ้นนะครับ จากนั้นก็ทำการ ไล่ลมเบรกนะครับ ไล่จน ไม่มีลมนะครับ ก็ใส่ล้อนะครับ หลังจากที่เรา ใส่ล้อ เช็คก่อนเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำรถออกไปวิ่งทดสอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อยู่บ้านช่วงนี้ก็ อยู่บ้านดูคลิปช่างอ้วน ทำรถตัวเองไปด้วย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ